สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงทะเลหากับข้าวกันนะคะ วางอวนค่ะ วางอวนหากับข้าว บรรยากาศค่ะ ริมทะเลช่วงดึกนะคะ บรรยากาศริมชายทะเลค่ะ สวยมาก ดื้อมาถึงห้านเลยเหรอ วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ หาปลาทานเองค่ะ เป็นอวนลูกปลาเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็วางเลยไหม วางหรือเลยใช่ไหม เครื่องบินค่ะ เครื่องบินกำลังจะลงค่ะ มาแล้ว บ้านบีอยู่ใกล้สนามบินนะคะ มาแล้วมาแล้วกำลังจะลงแล้ว ส่วนไฟเขียวๆที่อยู่ริมริมนาริมทะเลนั้นเป็นไฟที่เขาใช้สำหรับหาปลาหมึกค่ะ เป็นเรือค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ไฟเขียวๆ อันนี้สาหร่ายค่ะ สาหร่ายนี้ทานไม่ได้ ปูค่ะ เห็นไหมคะ มีปูด้วย แล้วก็จะมีลูกปูม้า ลูกปูม้าตัวเล็กๆ อันนี้ปู เป็นวิถี <coughs> เป็นวิถีชีวิตที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบเรียบง่ายนะคะ ปลูกผักทานเองค่ะ แล้วก็ลงหากับข้าวหาปลาหาปูทานเองนะคะ สดๆค่ะ ได้ปลาได้เนี่ยได้ปนทงได้นี่
ได้ปลาปลาโบปลากระโบตัว
ปลาได้นี่ ปลากระบอกค่ะอันนี้ปลากระบอกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ดึงในปลาได้นั่น น่ะ
นั่น
นั่นปลาทรายปลาทรายปลาทรายค่ะ กับข้าวกับข้าว ไม่ปลดเลยอ่ะ ได้ปลากระบอกหนึ่งตัวปลาทรายหนึ่งตัวแล้วนะคะ
ไม่ไม่น่าอยู่ไม่งามมั้ง
ได้แล้วค่ะกับข้าวได้ปลากระบอกสองตัวแล้วก็จะมีปูด้วยนะคะปูหินค่ะแล้วก็ปลาทรายค่ะ พอได้ทำกับข้าวนะคะ
วางตามหลังเพื่อนกันนี่มัน
กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ก็ลงมาหากับข้าวนะคะมาวางอวนค่ะแต่ก็ได้นิดนึงค่ะได้ไม่เยอะได้พอทำกับข้าว การลงทะเลหาปลานี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เยอะทุกวันนะคะบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ไม่ได้บางวันก็พอได้ทำกับข้าว เล็กๆน้อยๆค่ะ พอได้พอได้เอาทำกันค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ